รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
คำเตือนอย่าเพิ่งรำคาญกันดูก่อนนะอย่าเพิ่งรำคาญฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้าวป้าสายอินดี้อู้อินดี้ไปอินดี้ทุกวันนี้นะโอเคนะนะรู้เรื่องนะ
สวัสดีค่ะ พบกับต้าวป้าสายอินดี้วันนี้เราจะไปร้านกาแฟที่บรรยากาศภายในร้านด้านนอกสีเหลืองอร่ามมากเลย ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ไฟเขียวแล้วค่ะ ไปกันเลยจ้า
Go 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 ไปกันเลยค่ะไปกับต้าวป้าสายอินดี้วันนี้ต้าวป้าจะไปร้านกาแฟซึ่งอยู่ไกลจากที่ หอพักป้ามากอ่ะถึงละ พูดนิดเดียวถึงละ
Okay.
วันนี้ต้าวป้าสายอินดี้จะพามาร้านที่ตัวอาคารเป็นสีเหลืองนะคะด้านหลังตัวอาคารนะคะเป็นท้องทุ่งนาผสมผสานกับท้องฟ้าสีฟ้าสวยสดใสซึ่งถ่ายรูปออกมาแล้วบอกเลยว่าโหดี ร้านนี้เลยค่ะร้าน It Cafe and Restaurant นะคะ บอกเลยว่าถ่ายรูปออกมาแล้วแบบสีมันคือ colorful สดใสมากมันตัดกันมากเลยไม่ว่าจะเป็นตัวอาคารสีเหลืองท้องฟ้าสีฟ้าแล้วก็สีเขียวจากธรรมชาติ คือเด่นปะภายในร้านกันดีกว่า เพราะหิวแล้วนะคะ ภายในร้านนะคะมีมุมนั่งเล่นโอ้ดีเป็นสไตล์เหมือนสไตล์ญี่ปุ่นหรือเกาหลีดีอะแต่คือแบบคือลงตัวนะคะแล้วก็มีขนมนะคะมีอาหารมีข้าวแล้วก็ที่สำคัญมีชานมพอต้าวป้า กินแต่ชานมค่ะ ป้ามาช่วงที่ <laughs> ไม่ค่อยมีลูกค้าคือดีอะเหมือนแบบเออเราอยู่ร้านนี้คนเดียวจะทำอะไรแบบถ่ายรูปแบบคือมาคนเดียวมากับขาตั้งกล้องจะได้ไม่เขิน แต่ตอนนี้ <laughs> ไม่สนใจใครละ กินก่อนนะคะ ความสุขของเราอย่างที่ป้าบอกเอาใหม่เอาใหม่คัดคัดค่ะ อย่างที่ป้าบอกค่ะความสุขของเรามีเท่ากันทุกคน แต่เราจะเอาออกมาใช้ได้มากได้น้อยขนาดไหน สำหรับวันทำงานที่เหนื่อยมากปวดหัวมาก วันหยุดนี้แหละค่ะ หาร้านกาแฟเล็กๆผ่อนคลายถ่ายรูปถ่ายคลิป นั่งคนเดียวพูดคนเดียวขาตั้งกล้องไป เหมือนคนบ้าเลย ความสุขของเราอะนะความสุขของป้า ที่ร้าน It Cafe and Restaurant ค่ะ วันหยุดหน้าป้าจะพาไปไหนติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ต้าวป้าสายอินดี้ด้วยค่ะ จุ๊บจุ๊บ